สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มิถุนายนนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ร้านทรัพย์โสภณนะครับ มาอัปเดตสินค้าล่าสุดนะครับที่มีอยู่นะฮะภายในร้านนะครับผม ก็จะมีเป็นตระกูลคูโบต้ายันมานะครับ เป็นหลักนะครับ มีรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ รวมกันนะครับ ก็เป็นสินค้าใหม่นะครับ เพิ่งจะเข้ามาก็มีนะครับ เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อย ดี ไอ นะครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อย ตัวฉลอง สามสิบ ปีนะครับ ตัวสีน้ำเงิน ครับ แล้วก็มาทางด้านของ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีนะครับ แล้วก็ อี ที เก้าสิบห้า ก็มีนะครับ รุ่นตัวนูนภาษาไทยนะครับ แล้วก็ ลดหลั่นลงมานะครับ มีรุ่น เก้าสิบ พัดก็มีนะครับ หนึ่งร้อยสิบ พัดระบบ ดี ไอ ก็มีนะครับ แล้วก็มาไฮไลท์นิดนึงก็เป็นตระกูลใหม่ล่าสุดก็จะเป็น แซด ที นะครับ สิบสอง แรงครึ่งนะครับ หรือ แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็มี อาร์ ที เก้าสิบ มีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นตาไฟเล็กนะครับ รุ่นซุปเปอร์วาลที่ตามหากันก็มีนะครับ ยันมาเจ้าโลก แปดสิบห้า แรงนะครับ รุ่นมอต้มก็มี ยันมาหนึ่งร้อยห้า แอล เอ็ม เราก็มีนะครับ แล้วตัวนู้นก็ อี ที เก้าสิบห้า นะครับ อี ที เก้าสิบห้า มีนะครับผม มาชมกันเรื่อยๆนะครับ เรามีสินค้าหลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ไดสตาร์ทก็มีนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ เราก็มีนะครับ มีทั้งแบบเช็คแล้ว แล้วก็แบบเดิม standard นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นอ่า Thunder ตาฟ้าก็มีนะครับ นี่ครับ รุ่นตาสีฟ้านะครับ แล้วก็ยันมานะครับ รุ่น หนึ่ง ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า วาย เอ็ม เราก็มีนะครับ เป็นรุ่น วาย เอ็ม นะครับผม นี่พร้อมท่อซิ่งสแตนเลสเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตระกูล อี ที แปดสิบ เราก็มีนะครับ นี่นะฮะ มีทั้งรุ่น ธรรมดานะครับ รุ่นเก่าญี่ปุ่นก็มีนะครับผม อันนี้ก็เป็นสินค้าล่าสุดนะครับ เราเอามารีวิวกันนะครับผม แปดห้าเจ้าโลกก็มีนะครับ นี่นะ เราก็มีนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูได้นะครับสำหรับเครื่องร้านนี้นะครับ เรามีสินค้าดีๆนำเสนอกันตลอดนะครับผม แล้วก็ ท่านใดยังมองหาเครื่องมือสองอยู่ก็เชิญที่ร้านทรัพย์โสภณนะครับ เรามีสินค้าให้เลือกหลายเครื่องนะครับผม มาดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม นะครับ พอมีให้เลือกกันครับ พิกัดร้านนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ พิกัด <coughs> ร้านนะครับ จับจุดกันสะดวกสะดวกเลยนะครับก็แยกไฟแดงตลาดปองพลนะครับ จับ จี พี เอส มาเลยนะครับที่แยกไฟแดงตลาดปองพลนะครับเส้นสุวินทวงศ์มุ่งหน้าเข้ามินบุรีนะครับ มาจากตัวเมืองฉะเชิงเทราก็ไฟแดงที่สองนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้นะครับมีสินค้าให้รับชมกันนะครับ หลายรุ่นหลายสไตล์อยู่ที่เป็นคูโบต้ามือสองนะครับยันมากก็จะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าโซนนี้จะเล่น คูโบต้ากันซะเป็นหลักนะครับผม <coughs> ส่วนท่านใดยังไม่ได้เครื่องเอาไปใช้ในงานเกษตรนะครับก็เชิญมาที่ร้านทรัพย์โสพลได้นะครับ ร้านเราก็ขายกันแบบกันเองนะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับรุ่นแปดแรงนะครับ แล้วก็ขยับมาที่ เก้าจุดห้า แรงนะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตามเกรดนะครับ ส่วน อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องเช็คแล้วก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตระกูล อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เราก็มีให้ดูกันนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะฮะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับมารับชมกันนะครับสวยๆสดๆมีหลายเกรดนะครับเครื่องมีสามเกรด มีเกรดอ่า ยังไม่ทำนะครับเกรดฟิตแล้วแล้วเกรดเดิมโรงงานนะครับท่านใดสนใจก็ มารับชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีนะครับ ร้านทรัพย์โสพลยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสินค้าล่าสุดนะครับเราก็มานำเสนอกันนะครับเราไม่เอาภาพเก่ามาเล่าใหม่นะครับ เราเน้นเป็นภาพปัจจุบันสินค้าปัจจุบันแล้วก็เอามาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับโชคดีร่ำรวยครับ